นี่ครับได้พระท่านหลายครับ โขกไงครับปลาไงเห็นได้พระท่านหลายครับ อ่าฮะ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ เอากระสิพามาเก็บเห็ดนะครับ พิกัดกสิอยู่ อบตนะครับบ้านผือนะครับ ตำบลบ้านผือนะครับบ้าน เฮอำเภอ โพนพิสัยนะครับจังหวัดหนองคายนะครับ เมื่อเขาก็มากันสามคนนะครับทีมงานครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับว่าเขาสิได้เห็ดบ่ โคกนี้มีคนมาหลายนะครับบางนึงก็เจ้ากระไดไปเห็นตาเลยนะครับเนี่ย เอาครับไปลุ้นมาเบิ่งกันครับ มื่อนี้ครับพักจากการ เบิ่งปูเบิ่งป่าจังหน่อยครับมาเบิ่งเห็ดนะครับเด้อมื่อนี้ ไปกันเลยครับ เอาครับ ป่าใหญ่เติบแล้วครับเนี่ย มีคนมาหาเดียวหลายแล้วครับ นี่ครับกลับมาสวยๆจังเลย ห้อยเชียร์กับมีหรอห้อยเชียร์ครับ ถ้าเบิ่งมาเขาสิได้บ่ครับนี่ คนมาหาลายครับ รถคันนั้นวันหนึ่งคนเตรียมหลังรถเลย รถคันหนึ่งวันหนึ่งคนเตรียมหลังรถเลยสิ ย่างไปลงป่าไป ต้องออกว่าพอ เดี๋ยวครับ พอแล้ว
เคลียร์แล้วขนาดที่เห็นมัน
พอแล้วดอกหนึ่งพอแล้วดอกหนึ่งดอกแรกตานี่นี่ เห็นไหมเนี่ย
อืมเดี๋ยวตอนนี้
ดอกแรกนะครับ <laughs> นี่ ซ้ำนิ้วโป้ง ซ้ำนิ้วโป้งเลย นะครับดอกแรก ใช่แล้ว
อืม คือจังสิก็ว่าฟอดจีน้อยนะ ที่เราก็
เอียง หมาเอียงเหลืองๆเนี่ย นี่ ผลไม้ป่าตัวนี้ ผลไม้ป่า สีเหลือง
เนี่ยหัวแต่เห็นขี่น้อยดอกเดียว
พอแล้วครับพอแล้วนี้ ที่ทำพระมาทันว่า เจ้านี้บ้านผมเอิญที่ทำทำพระนะครับเขาจะเบา มีสองดอกเขาเก็บไปก่อน ครับนี่ครับ สีนะ พอแล้วครับดอกนึงครับนี่ครับ เถาสองดอก เห็ดแดงครับเถาแล้ว <laughs> ทำพ่อก็จะเบาเลยไหม เถาแล้วไปคือเอาครับ เถาแล้ว ครับ พอแล้วดอกหนึ่ง ตัวที่พ่อแต่ละดอก ขาวนะครับเห็ดขาว ดอกน้อยๆเห็ดขาวนี่ในเห็ดขาวดอกหนึ่งดอกน้อยๆ นี่ครับได้พระท่านหลายครับ โขกไงครับปลาไงเห็นได้พระท่านหลายครับ หกผดฟัง คนมาใหม่เนาะมันหก คนมามาเคลียร์มันหกเลย พอแล้วพอแล้ว พอเห็ดแดงดอกหนึ่งเนี่ย เห็ดแดง ถ้าเห็ดแดง <laughs> นี่จะดอกเทาๆแล้วก็ได้ เนี่ย โอ้ยเห็ดแดงเทาแล้ว ก็เอาคือเก่า ดอกหนึ่งแดงเห็ดแดง เทาแล้วเทาแล้ว ตัวที่ได้แต่ละดอก เพิงเขาเฮ็ดเพิงเขาว่าเห็นมา จักดอกไอ้สามดอก
มันมีมืออยู่เด้
นี่นี่ ในกลุ่มนี่เลยไม่รู้ว่ามีโมอยู่บ่เลย
อ๋อ
พอแล้วครับ
เขาจะเกิดอยู่เพิ่นเด้นี่
สามดอกแล้วครับ
จูม
เห็ดพึ่ง เห็ดพึ่ง เข้านะสามดอก จะมีโมอยู่หาโมมาได้ครับ มาฟังนี่ได้นะฟังพุ่นบ่ได้ มันอยู่คนละฝั่งนะครับ คนละฝั่ง
สามเป็นเทื่ออยู่เด้อคน
สามดอกเลย หาอีก โอเคครับครับพอแล้ว หมูหนึ่งครับแต่ว่าดอกมันยังไงแล้วครับ น้องตุ่มๆแล้วครับ
อืมไม่ต้องถึงคืนเลยนะก็ดีเลยก็นี่
อืม มันตุ่มๆนี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ข้าว เห็ดเพิงเข่าโอ้เป็นบ้า ดอกนึงอยู่ใต้ไม้นะครับดอกใหญ่ดอกนี้ มา ครับ ทีนี้อีกเยอะเลยเดี๋ยว
ไม่เก็บเลย
เอาไปใส่กัน จุ่มเดียวจุ่มเดียวนะจุ่มเดียวสี่ห้าดอกเลยครับ เสร็จกาวครับเสร็จกาวกัน ตะกาว เอาไปครับพอแล้วครับ ในจุ่มเดียวนะครับนี่ <laughs> ว่ามันเก็บแต่ดอกเก่าได้ดอกใหม่แล้วครับเนี่ย ฮะยังก็ นี่ คุณพ่ออยู่เบื้องนี่ เดี๋ยวเพราะมันเฮ็ดอันนี้บ่ที่เขาเจ้าว่าได้ เก็บเก็บได้ว่ามันเฮ็ดอันนี้บ่ ส่วนมาก เห็นคนได้เฮ็ดอันนี้แหละ นี่วะครับ อยู่นั่นเป็นผี บ่บ่เห็น บ่ เฮ็ดเหลืองๆนี่เขาเจ้าว่านะแถวนี้
โอ้ก็จะบอกเขาเอาเนาะ
เดี๋ยวเอา
หาหัวเขาก็ได้เลย
หน้างัวครับหน้าวัว
มูหน่อยเลยนะ หาหัวที่เป็นห้องนี้
นี่นี่นี่ข้างหน้าจอ
ใช่อยู่ด้วยนี่
พูดเลย อะไรแกเมื่อเมียดถึงแล้วเออ
เนี่ย เฮ็ดแต่เบียร์ตัวนี้เป็นหยัง
เนี่ย เห็นหนังงัว
มันก็ถอกเรื่องตัวเฮ็ดหนังงัว
เนี่ย
โอ้บอกให้เฮ็ดแต่เบียร์ไปเฉย โอ้เฮ็ดอันนี้นะ
นี่บ่เห็นหนังงัวดอกเหลืองๆเลยบ่ หน้าวัว ได้แล้วได้แล้ว บ่หลายครับในทยอยเก็บไปเรื่อยๆ เห็ดหนังวัวครับเห็ดหนังวัวเห็ดหนังวัว พอแล้วพอเห็ดขาวแล้ว ดอกมันใหญ่นะครับนี่
อืมจะเด่น
เห็ดขาวนี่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  เห็ดขาว เห็ดขาวเถ่า ได้เห็ดเถ่าแล้ว
นี่คือเห็ดขาวไทย
ขาวเถ่า
เห็ดอันนี้หัวตะเกียบ เห็นไหม
เห็ดขาวเห็ดขาว เก็บเอง เห็ดขาวเถ่าอีกแล้ว ดอกนี้มันท่านเถ่าวันไหนครับดอกนี้
อืม
แต่ว่า ยิ่งเกิดกินหมดแล้ว
ทำกันกินนั่นเลย มันมาเกิด
เห็ดนั่นเลยมันไม่เห็ดขาว
หัวซ้ำเหรอ เยอะนั่งเลย
ไม่เห็น
เดินก็เสีย
อืมไปอักเอาเห็นเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วฟัง
โอ้
ฟังนี่หลายก็ฟังผมรู้ไม่ฟังผมว่ามีถ้าเขาจะกับขามไปฟังผมเนี่ยหลาย
อืมเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่
เดี๋ยวนะ ฟังฟังนี้ อัดเอาแล้วครับ
เห็ดออก
เห็ดกอไปเลย
อืม
เห็ดกอ
เห็ดออก
เห็ดกอฟังนี้ครับ
เห็ด จับเห็ดไปยังจับ มันไม่เห็น
เห็ดกอเห็ดกอแดงเนาะ
อืม
นะ
ใช่ค่ะ
นึงไปกินเขาแล้วไปกินเขาเนี่ย ไปกินเขาเนี่ยกลับมาหลายๆแล้วเนี่ย
อีกเลยด้วย อือฮึ
โอ้แต่ถือไม้ยาวๆคนละอันคนละอัน
อืม
ส่วนมากเขาจะข้ามเขาจะไปทางทางคุณ
อืม ง่าย โอ้ยตอนพ่อยังเสียงไข้อยู่เลย ได้ที่ไหน คือมันมักเป็น มันห ใบไม้ตัว
หืม
ใบไม้กูไม่เห็นมันเด้กูเห็นมันน่ะ กูว่าเฮ็ดผม
ไหน
จะเฮ็ดหยังเลยกูก็บ่รู้จัก
เฮ็ดกินได้อยู่
อือเก็บกินแล้วนี่แต่เฮ็ดกิน
เฮ็ดอันนี้ตัวนี้เฮ็ดนาดบ่
เฮ็ดหาดเฮ็ด
เฮ็ดหาด เฮ็ดหาด เฮ็ดขาวเฮ็ดขาวกิน
โคก
เฮ็ดโคกบ่ เฮ็ดหาด เฮ็ดหาดแต่เก่ามันคือมีหมู เสร็จกา
นี่ ดอก นี่ดอกนึง นี่ดอกนึง นี่สิจะพ่อเคลียร์อยู่เด้
เอามา เฮ็ดหาดเฮ็ดหาด ยังมูไงครับเนี่ย เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดตายเบื่อ พอแล้วพอแล้วดอกไงนี่ เก็บยัง
เฮ็ด เฮ็ด
เก็บมา
คือตัวเก็บบ่หันละ เฮ็ดนี่ไม่กินเลยไม่กินกันเลย เป็นงู
ได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ มันจะเข่าแล้ว
เออ โอ้ได้ไรครับนี่
บุ้ยว่าเห็นโทรศัพท์มาไล่ออกเลยตัวนี้
เอามือบ่ไหลตาดมือไหลตาด
ฮะ
น้ำมันบ่อันตรายบ่ซั่นบ่
อีหยังน้ำหยัง
น้ำปลา
ครับ นี่รถมาเต็มเลยนะครับ นี่รถมาเก็บเห็ดนี่ รถมาเก็บเห็ด ได้ครับ เห็ดมันบ่เต็มตาเต็มนะ อะไรอยู่เลย เนี่ยครับ หาเห็ดนะครับเนี่ยหลายอยู่ครับ อยู่บ้านนี่ไหมอยู่บ้านคืน
อยู่บ้านบัว เรียกที่บอก แม่เฒ่ากระเทา
นี่อะไรยาย
เจ้าอยู่บ้านไหน อ๋อ ผมมันอยู่ปูนทุ่งฝนพุ่น อยู่ทุ่งฝน <laughs> ถ้าเจ้าเคยมาขายของอยู่ที่